ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes กันอีกแล้วค่ะ ก็จากคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ยุ้ยได้เล่าถึงเกี่ยวกับหากเราซื้อสินค้านะคะ จากต่างประเทศเนาะส่งมาในประเทศนิวซีแลนด์แล้วจะถูกหัก ภาษีหรือว่าจะถูกหักค่าขนส่งค่าภาษีอะไรยังไงนะคะ หากใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะตามไปดูคลิปนั้นนะคะ แล้วยุ้ยก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนคนเดิมนะคะ ในครั้งนั้นนี่แหละค่ะ ได้มีการพูดถึงเอ่อเกี่ยวกับเรื่องภาษีรายได้ ส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้เนี่ยยุ้ยจะมาพูดถึงในลักษณะของส่วนบุคคลเนาะเพราะมันมี tax เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะแยะ นะคะ อันนี้เนี่ยยุ้ยจะพูดถึงรายได้ส่วนบุคคลนะคะ หรือที่ไทยก็จะเป็นแบบภงดเก้าหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ คือรายได้ tax ที่เก็บในลักษณะของรายได้ส่วนบุคคลนะคะ โอเคค่ะ ก็เพื่อนยุ้ยคนนี้นะคะ เขาก็ได้มีการแนะนำอีกเว็บไซต์หนึ่งค่ะ ที่จะสาสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของ tax ต่างๆนะคะ ภาษีต่างๆที่เมื่อเราเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์แล้วเรามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เราจะเสีย tax ในลักษณะแบบไหนจ่ายเท่าไหร่อย่างไรนะคะ อย่างในประเทศไทยเนี่ยยุ้ยรู้สึกว่า รายได้ไม่ถึงเท่านี้จะไม่ต้องจ่ายภาษีเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะต่ำกว่าเท่าไหร่นี่แหละค่ะยุ้ยก็จำไม่ได้เนาะก็จะไม่ต้องมีการจ่ายภาษีนะคะ แต่ว่าในลักษณะของภาษีในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยทุกๆ คนที่ทำงานมีรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่ทำงานและมีรายได้เข้าสู่บัญชีของตัวเองผ่าน ไอ อาร์ ดี นะคะ ก็จะถูกหักภาษีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะถูกหักภาษีเป็นระยะเป็นระยะขั้นบันไดเนี่ยเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นแรกกันนะคะ คือขั้นแรกเนี่ยขั้นบันไดแรกเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือว่าหากเราเนี่ยทำงานในลักษณะของหนึ่งดอลลาร์นะคะ เราจะถูกหัก ภาษีนะคะอยู่ที่ สิบ เซนต์ค่ะต่อหนึ่งดอลลาร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็หากเราเนี่ยมีทำรายได้นะคะ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ต่อปีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบต่อปีนะ ต่ำกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ต่อปีจะเสีย จะเสียภาษีอยู่ที่เรทนี้นะคะ อยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เนี่ยยุ้ยพูดถึงตอนนี้นะคะ อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ และการ rate นี้นะคะจะเป็น rate ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตั้งแต่หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง April นะคะ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังใช้ rate นี้อยู่ ปัจจุบันก็ยังใช้ rate นี้อยู่นะคะ หากใครที่มีรายได้ ต่ำกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์ต่อปีนะคะ จะเสีย tax อยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองกันนะคะ ขั้น step ที่สองเนาะ ก็คือหากเรามีรายได้อยู่ในช่วง หนึ่งหมื่นสี่พัน กับอีกหนึ่งดอลลาร์นะคะ ถึง สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ เราจะเสียภาษีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ ก็คือเสียภาษีอยู่ในช่วง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่า สิบเจ็ด เซนต์นะคะ ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์ที่เราทำงานได้มาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ <laughs> คือสมมติว่าเราทำงานหนึ่ง เราทำงานแล้วเราได้ได้เงินเดือนนะคะหนึ่งดอลลาร์เนี่ยเราก็จะถูกหักออกไป สิบเจ็ดจุดห้า เซนต์ค่ะ เราก็จะได้มาอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนต์นั่นเองค่ะ <laughs> หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู step ที่สามนะคะ ก็คือขั้นที่สาม ขั้นที่สามนะคะ ถ้าเกิดเราทำงานได้เพิ่มมากขึ้นเนาะ อยู่ในช่วง สี่หมื่นแปดพัน กับอีกหนึ่งดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์เนาะ อันนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะระดับคนกลางๆนะคะ ระดับกลางๆที่มีรายได้ช่วงนี้ต่อปีนะคะ จะถูกหักภาษีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม ก็เยอะเหมือนกันเนาะ หากเราทำงานได้ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย เราก็ถูกหักภาษีออกไป สามสิบ เซนต์ค่ะ เก็บเข้ากระเป๋า เจ็ดสิบ เซนต์เนาะ หรือหากถ้าที่เทียบง่ายๆก็คือเราทำเงินได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ เราก็จะถูกหักออกไป สามสิบ ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะ แล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าเรา เจ็ดสิบ ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะคะ อืม ถัดมานะคะ อีก step หนึ่งนะคะ เป็น step ที่ค่อนข้าง high ค่อนข้างสูงแล้วแหละ ก็คือผู้ที่มีรายได้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ จนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะ โห เยอะจังเลยอะ ถ้าเป็นพวกคุณหมอพยาบาลเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้เกินประมาณนี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างสูงเลยอะ แล้วก็ภาษีนะคะ จริงๆอะไม่ได้เยอะกว่า อ่า ไม่ได้เยอะกว่าก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นะคะ จะถูกหักภาษีอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นขั้น high และขั้นสูงและยุ้ยก็ไม่มั่นใจว่าจะมีสูงกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าตามที่ยุ้ยได้อ่านมาจากที่เว็บไซต์ของ ไอ อาร์ ดี นะคะ ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ หากใครเนี่ยที่ทำงานเกินนะคะ ได้รับรายได้ต่อปีเนี่ยเกินกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กับอีก หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์ขึ้นไปนะคะ จะถูกหักภาษีอยู่ที่ ส สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่อนข้างสูงเนาะ สูงมากๆเลยแหละ แต่ว่าหากใครเนี่ยที่ทำเงินได้เท่านี้เนี่ย ก็ถูกหักไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งในสาม หรือเกิน หนึ่งในสามมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ อืม นะคะ แล้วก็อย่างที่ยุ้ยบอกเนาะ อันนี้เป็น step ขั้นบันไดไปนะคะ แล้วก็การหักภาษีการคิด การคิด rate ของภาษีเนี่ยยุ้ยก็คิดว่าคิดแบบเป็นขั้นบันไดเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน แรกก็หักอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน ขั้นที่สองก็จะถูกหักที่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาอีกขั้นหนึ่งก็ถูกหักเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ ไม่ใช่ว่าทั้งหมด แล้วก็สุตัดสูงสุด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันก็ไม่ถูกนะคะ ซึ่งมันเนาะ มันก็จะเยอะไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อเราเข้ามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะ เราก็จะต้อง apply ตัว ไอ อาร์ ดี number ค่ะ ก็มือเป็นเหมือนกับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ทุกคนต้องมีนะ เพราะว่านายจ้างส่วนใหญ่ที่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ส่วนใหญ่เลยนะ ยุ้ยค่อนข้างมั่นใจว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะ ทำตามกฎค่ะยุ้ยค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำตามกฎกันค่ะ ยกเว้นว่าจะเป็นแบบ ร้านค้า อะไรต่างๆแบบว่าอาจจะไม่ค่อยอยากที่จะจ่ายตาม tax หรือว่าลูกจ้างที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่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 ได้ได้มาแบบ อ่าไม่อาจจะไม่มีวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะ ไม่ได้จ่ายแบบนั้นก็จะแบบจ่ายสดไป แต่ว่า หากถูกจับได้นะคะว่าทำแบบนี้นะคะ ก็คือโดนค่าปรับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาจจะเสียหมดตัวเลยนะ อาจจะโดนหมดตัวเลยนะคะ ซึ่งหากใครเนี่ย มาอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ แล้วนายจ้างเนี่ย แล้วเรามาอย่างถูกกฎหมายนะ แล้วนายจ้างเนี่ยจ่ายสดหรือว่าจ่ายไม่ตรงตาม minimum wage อะไรประมาณนี้เรามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้นะคะ อืม โอเค ปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้อันนี้อยู่นะคะ แล้วก็หากใครที่เข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ไม่ว่าจะเป็นชาวนิวซีแลนด์ ชาวต่างชาติที่เข้ามามีรายได้อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ผ่าน ไอ อาร์ ดี นะคะ จะต้องจ่ายภาษีแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกกฎหมายนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ใครๆที่จะเข้ามาแบบว่ามาเป็น working holiday หรือว่าเพิ่งได้งานมาใหม่ลองศึกษาดูนะคะว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ถูกหักภาษีออกแล้วจะเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวยุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองอะไรอีกมากมายนะคะ ว่าเออ benefit อะไรต่างๆ จะมีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวยุ้ยขอเพิ่มนิดนึงค่ะ หากใครเนี่ยที่มาในประเทศนิวซีแลนด์แล้วมาทำงานเนาะถ้าทำงาน งานเดียวนะคะ อย่างเช่นมาทำงานสมมุติเป็นเชฟนะคะ ก็ทำงานเป็นเชฟอย่างเดียวนะคะ มันจะมี tax code นะคะ หรือว่าเป็นโค้ดที่เราจะต้องใส่เมื่อเราเอ่อ เมื่อเราทำงานนะคะ เมื่อเราตอนเราสมัครอะแล้วเราจะต้องใส่ tax code ไปว่า tax code ของเราเป็นอะไร มันจะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การหักภาษีของเรานะคะอืมมันก็จะมี M นะคะ ซึ่งก็คือ main tax code นะคะ S นะคะ ก็คือ secondary tax code หากเราทำงานที่ สอง เราก็ต้องใส่ S นะคะ แต่ S เนี่ย มันก็จะแบ่งแบ่งเป็น S หลายอย่างนะคะ มันจะมี S เฉยๆ มี S B S H นะคะ แล้วก็ S T แล้วก็ S A อะไรประมาณนี้ค่ะ มีอีกหลายแบบมากมายเลยนะคะ แต่ยุ้ยขอบอกก่อนว่าถ้าเกิดเรามาแล้วทำงานแค่ที่เดียวนะคะ อย่างเช่นเป็นเชฟทำงาน สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นสมมติ แค่นี้นะคะก็ใช้แค่ tax code M ค่ะ แต่ถ้าหากใครสมมุตินะคะ หากใครมาทำงานเป็นเอาอะไรดีอะเป็น เป็นพยาบาลนะสมมตินะคะ มาทำงานเป็นพยาบาลทำงานตอนเช้า สิบโมงเช้าถึง สามโมงเย็น แค่นี้แล้วก็อยากที่จะทำงานตอนเย็นต่อนะคะห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มสมมติอยากทำงานร้านไทยนะคะ เราก็จะต้องดูค่ะว่า รายได้อันไหนเป็นรายได้หลักนะคะ เราจะต้องใช้ tax code M กับรายได้หลักที่จ่ายมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ tax code S นะคะกับรายได้รองนะคะ ก็จะต้องดูว่าอันไหนนะคะ แล้วก็หากเราใส่ S ไปนะคะ ทาง ไอ อาร์ ดี เนี่ยอาจจะมีการอีเมลมาบอกเราว่า รายได้เราเนี่ยมีการอยู่ที่เกิน หนึ่งสี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์ เราต้องใช้โค้ด S ที่เป็น Special S นะคะ ก็คือจะเป็น S High นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หรือว่า S T นะคะ ที่มันจ่ายภาษีเพิ่มมากขึ้น หรือว่า S A เพิ่มมากขึ้นแบบนั้นอีกนะคะ อืม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะ ยุ้ยก็พยายามอธิบายให้เพื่อนๆพอจะเข้าใจนะคะ หากใครไม่เข้าใจถามยุ้ยได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็หากยุ้ยเนี่ยได้พูดผิดบางประการอะไรไป ยุ้ยก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้ของยุ้ยนะคะ แล้วหากใครชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hooray!